กลับไปหาพี่ทวีหน่อยครับพี่ทวีถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่ทวีมองว่าสิ่งที่กกตเนี่ยวาดหวังเอาไว้ว่าการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งอบตครั้งนี้จะอยู่ที่เป้าหมายคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นมันเป็นเป้าหมายเพ้อเจ้อเพ้อฝันหรือมันมีความน่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเหตุที่การเลือกตั้งอบตเนี่ยมันดูเหงาเหงาดูซึมซึมเนี่ยเป็นเพราะว่า สถานะความเป็นอบตเนี่ยมันก็คืออยู่ภายใต้การครอบงำของมหาดไทยเต็มรูปแบบแล้วที่สำคัญก็คือว่าในในวิธีการงบประมาณที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยอบตยังเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ไม่สามารถ ทำงบประมาณ ได้เองก็คือยังไม่ถือว่าเป็นหน่วยรับงบประมาณซึ่งต่างไปจากเทศบาลวันนี้เทศบาลเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยรับงบประมาณทำทำ งบประมาณเพื่อที่จะขอไปยังส่วนกลางได้เองแล้วตรงนี้มันน่าจะเป็นเหตุเป็นผลไหมครับพี่ทวี พี่พี่ทวีสัญญาณหายไปหรือเปล่าฮะ พี่ทวีครับ
ครับคือประเด็นประเด็นประเด็นหลักครับคือว่าผมว่ามันประเด็นจากสื่อเนี่ยครับเพราะว่าการเลือกตั้ง
เออ จากสื่ออ้าวเกิดอะไรขึ้นพวกเราไปทำอะไร
ครั้งนะฮะ คือคือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่า
เออ
พื้นที่มันเยอะห้าพันกว่ากกตมันไม่มีไฮไลท์ไม่มีประเด็นที่จะไปเล่นอ่ะนะ
อืม อืมอืม ครับ
คือมันต่างจากอย่างกกอย่างเทศบาลเวลาบางทีบางตระกูลลงมาอะไรมานี่มัน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันรับรู้แต่แต่อบตเป็นอีกระดับนึงที่ลงไปข้างล่างเนี่ย
ครับ อืม อ๋อที่
คนไม่มีเอวโดนพอ
สื่อเองก็ละเลยใช่ไหมอ่าฮะอ่าฮะครับ
คือผมผมผมไม่อยากจะใช้ว่าละเลยนะเป็นเพียงแค่ว่า มันเหมือนกับว่า
ครับ
เราทำสื่อก็รู้ทีบางจุดมันไม่รู้จะเอาอะไรมาขายไง
เออ
มันเป็นเบี้ยหัวแตกอะการตั้งอบตมันมันหลากหลายมากมันเบี้ยหัวแตกไม่รู้จะจับประเด็นไหนยังไงซึ่งต่างจากเทศบาลเทศบาลอยู่ในเมืองทีตระกูลนั้นตระกูลนี้มันเป็นประเด็นที่ขายได้อันนี้ผมคิดว่าปัญหาคือสื่อกับกกตไม่รณรงค์เท่าที่ควร
ครับอืม อืม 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 ครับ อืม อืม อืม
แต่ประเด็นคำถามที่ว่าเลือกตั้ง
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมผมว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยปัจจัยสองอย่าง อย่างแรกมัน
อืม
ใกล้ชาวบ้านอ่ะ
ครับอืม
คือพี่น้องลงอย่างที่คุณสุปันบอกอ่ะ เลือกตั้งเพราะว่าพี่น้อง
นะฮะ
พี่น้องตัวเองลงต้องไปเลือกหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
นี่ผมคิดว่ามันมัน
อ่าฮะ
อาจจะไม่มีกระแสแบบโฆษณาโด่งดังให้คนทั่วมันไม่มีพลังการโฆษณาแต่ว่า
อืม
แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ไปช่วยพี่ช่วยน้องอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
เองกันไปอ่าแล้วบ้านนอกเรานี่บางทีครอบครัวใหญ่ลงปั๊บเนี่ยโอกาสมันก็สูงอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ
ครับ
ญาติพี่น้องช่วยกันอันนี้สองผมคิดว่าการซื้อเสียงของกกตเนี่ยหนักกว่าทุก
อืม อ่า
การเลือกตั้ง
อ๋
เป็นพันเลยนะบางพื้นที่เป็นพันสองพันก็มี
อ อ่าฮะ
ใช่
เพราะอะไรเพราะมันมัน
โอ้หัวหนึ่งอะเหรอเป็นแบบ
แค่มันเล็กไงครับมันเล็กมันใช้เงิน
อืม อ๋อ
ต่อหัวเยอะแต่ว่าโดยรวมแล้วมันน้อยกว่าสส
ครับเออ
ใช่ไหมฮะสสพื้นที่ใหืญ่
ใช้ค อใช้ต่อหัวเยอะแต่ใช้ไม่เยอะ
อ่านะ
ใช้ใช้พระเงินก้อนก้อนไม่ใหญ่
ใช่ครับบางพื้นที่สมัยก่อนเลือกตั้งพันห้านี่เป็นเรื่องปกติละพันห้าสองพันสสยังสามร้อยสองร้อยห้าร้อยอบจอย่างเงี้ยสองร้อยอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องซื้อทั้งจังหวัดนะฮะ
เออเออ ครับ อืม อืม ครับ เออ เออ
ไอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปได้นะเพราะว่าการซื้อเสียงก็สูง
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ญาติพี่น้องสังคมมันแคบสังคมอบตสังคม
อ๋อ
อืม
แคบ
ครับ
ก็นั่นได้แต่เรื่องงบประมาณนี่ที่บอกว่าไม่นั่นจริงๆอบตมีมีเรื่องงบประมาณที่มาจากสี่ส่วนนะที่ผมจำได้คือจากรัฐ
ครับ
อืม
นะฮะ
อ๋อเออ
อ่า
หนึ่งจากรัฐโดยตรง
ก็การซื้อเสียงเนี่ยอ่าฮะครับเออ
อันที่สองจากรัฐจัดหาให้
ครับ
เก็บให้ อันที่สองรัฐจัดเก็บให้แล้วก็แบ่งให้และอันที่สามอบตเองก็สามารถ
เออ เออ
จัดหางบประมาณเองได้จากในพื้นที่แต่มันน้อยมากไงฮะ
ครับ
ใช่
ครับ
อ่าดมน้อยมากของอบตน้อยมากแต่ว่าเวลาทำแผนเนี่ย
อืม
ไม่สามารถทำเองได้ต้องผ่านอบจ
อืม
อ่า
ใช่
อ่าอ่าต้องผ่านอบจให้
ฮะ อืมอืม
หรือถ้าเป็นแผนงานเนี่ยแผนงานก็ต้ององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
มี ครับ
จะวางกรอบมาให้ต่างๆเนี่ย
อืม ครับครับ
นะซึ่งซึ่งคือตามทำตามนั้นงั้นบทบาทอบจที่อบตอบตส่วนใหญ่ก็บอกว่า นายกอบตคือไปเป็นประธานงานต่างๆในชุมชนในชนบท
ใช่
อืม
นะฮะอ่า
อืม
ถึงเวลาก็มีการประชุมกันบ้างอะไรกันบ้างก็เป็นแค่คือกล่าวโดยสรุปคือเป็นสัญลักษณ์ของระบอบประชาธิปไตย
อืม อืม
นะซึ่งอันนี้น่าเสียดายมากตรงที่ว่าอบตเป็นพื้นฐานที่ใกล้ชิดชาวบ้านเนี่ยห้าพันอบตเนี่ย
อืม อืม
คือกลายเป็นว่าความจริงเวทีนี้น่าจะเป็นเวทีฝึกฝนของเด็กรุ่นใหม่นะ
อืมอืม
คือผมกำลังคิดถึงฟุตบอลนะผมชอบดูฟุตบอลอยู่นะ
ครับ ครับ
มันมีเด็กสิบห้าปีสิบเจ็ดปีสิบเก้าปีลงเล่นแล้วก็พัฒนาเป็นทีมชาติชุดใหญ่
เออ อืม
เออถ้าผมผมยังนึกว่าเอ๊ะถ้าอบตถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่อายุยี่สิบสามยี่สิบห้ามาเล่นอบตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ่า
ก็ต่อไปคือคือให้เด็กรุ่นใหม่เขามีมีบทบาท แต่การเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ยเท่าที่ทราบมาส่วนใหญ่ก็อดีตกำนันอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ใช่
อ่าแล้วก็อดีตอบตเก่า
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นเวทีของคนแก่ที่เกษียณแล้ว
อ่
อืม
ซึ่ง
า
ครูที่เกษียณแล้ว
ซึ่งซึ่ง ครูเกษียณแล้วนะอ่าใช่
ครับ อืมอืม
ครูเกษียณแล้วนี่เยอะมากครั้งนี้หลังจากเพราะว่า
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรก็อยากจะมี จุดยืนในสังคมมีมีที่ยืน
ครับ
ครับ
จากพวกนี้
เออ
แต่ผมกลับมองว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นเวทีของคนหนุ่มคนสาวในท้องถิ่นน่ะเขาจะมีพลังในการพัฒนา
เออ เออ ครับ
ทำอย่างไงซึ่งมันกำหนดอายุแบบฟุตบอลไม่ได้หรอกนะเพราะว่ามันมัน
ครับ
อืม
มันเป็นเรื่องของสิทธิแต่ว่าทำยังไง
อ่าฮะ
ในในเชิงนโยบาย ที่เป็นการจูงใจให้คนหนุ่มคนสาวเข้ามามีบทบาท
เออ ครับ
ซึ่งคนหนุ่มคนสาวนี่เข้ามาทำแล้วมันผมว่าท้องถิ่นจะไปได้ไกลมาก
อืมใช่ใช่
นะเพราะว่าเขาไม่ได้มีคือคนพวกนี้อย่างน้อยสุดเนี่ยผลประโยชน์ก็น้อยกว่าความไฟแรงกว่า
อืม
นะฮะ
อืม
แต่ว่าคนแก่ที่ไปลงไปเล่นก็คือเพื่อจะได้เป็นประธานกฐินในงานวัด
อืมอืม อืม
เป็นประธานงานสวดศพในชุมชนอะไรเงี้ยนะ
อืม
อืม
มีแค่มีชื่อมีเสียงมีที่ยืน
อืม อ่าฮะ
เห็นมาจากครูไม่รู้ทำอะไรก็อ่ะ
อืม
เล่นหน่อยอาศัยว่าญาติเยอะอะไรต่างผมดูจากเฟซบุ๊ก
อืม
เนี่ยมีคนกลุ่มนี้เยอะมาก
ครับ
นะอายุหกสิบกว่าอะไรต่างก็ไม่มีบทบาท
เออ
ซึ่งซึ่งน่าเสียดายมันน่าจะเป็นเวทีของคน
เออ
ครับ
หนุ่มสาวเพราะเป็นเวทีพื้นฐานของ
<coughs>
อ๋อเออ
ประชาธิปไตย อ่า
มุมมุมที่พี่ทวีพูดเนี่ยก็คือกลับมาดูแล้วเนี่ยคุณสมบัติเบื้องต้นของคนที่สมัครนายกอบตเนี่ยก็คือต้องสามสิบห้าปีขึ้นไปแต่ว่าโดยโดยโครงสร้างอายุแล้วเนี่ยอย่างพี่ทวีพูดมาเนี่ยมันก็คือคนที่หกสิบขึ้นไปซะเยอะ
อ่า ครับ
มันไม่มีคนที่สามสิบห้าอยู่ระหว่างสามสิบห้าถึงถึงสักห้าสิบเนี่ยมันมีส่วนน้อยก็ก็ไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้กลับไปอยู่ที่ภูมิลำเนาของตัวเองหรือเปล่าหรือว่าออกจากแล้วก็อพยพย้ายถิ่นไปอยู่ที่อื่นเลยแล้วก็ทำให้เอ่อพื้นที่ในอบตเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ที่พักพิงของผู้สูงวัยก็เป็นส่วนใหญ่
ครับ อืม อ๋อ
นะฮะ
ไม่ใช่หรอกครับมีครับคน
เป็นเป็นอย่างนั้นไหมด้วยโครงสร้างทางประชากร
ไม่ใช่ไม่ใช่
คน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 หนุ่มคนสาวก็ยังมีอยู่เยอะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
สังคม
เออ
ยังมีอยู่เยอะนะ
มันไม่เปิด
ฮะ
เออครับ
แล้วคนหนุ่มคนสาวเดี๋ยวนี้นะคนคนหนุ่มคนสาวเดี๋ยวนี้กลับไปทำงาน
สัง
อ่าที่บ้าน
อืม ครับ
เยอะมากนะฮะ
เออเออ
แล้วเดี๋ยวตั้งแต่ work from home มามีค่านิยมคนหนุ่มคนสาวเนี่ยหลายคนลาออกจากงานบริษัท
เออ อ๋อ
อ่า
work from home ที่บ้านอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่
ครับ ครับ
คนพวกนี้เขาเอาไอเดียเอาอะไรต่างจากส่วนกลางเข้าไปแต่เพียงว่ากฎหมายเราหรือนี่หรือหรืออะไรการรณรงค์ของเราเนี่ยนะผมว่าบางทีเราไม่เปิดโอกาสอะไม่เปิดโอกาส
อ่าฮะ อืม ครับ
นะว่านี่
อ๋อ
คนหนุ่มสาวทั้งที่คนพวกนี้จะต้องอยู่กับพื้นที่อีกนาน
เออ ครับ
อืม
อ่าซึ่งอันนี้น่าเสียดายผมคิดว่าพรรคการเมืองเองเองนะถึงแม้จะเข้ามามาเกี่ยวข้องในทางลับทางอะไรแล้วแต่น่าจะผลักดัน
ครับอืม เออ อืม อืมอืม
ให้คนหนุ่มคนสาวเข้ามานะฮะ
ครับ เออฮะเออ
หนึ่ง อันที่สองผมคิดว่าน่าเสียดายมากคือเราไม่ค่อยได้สรุปบทเรียนว่าเรามีปั๊บเรามีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะปล่อยไปเลยเราจะทิ้งไปเลยนะฮะในมุมผมเนี่ยผมเห็นว่าอบตเนี่ยจุดดีคือเป็นพื้นฐานของประชาธิปไตย
อืมอืม อืม อืม
แต่จากประสบการณ์นะฮะ
อืม
ที่ผมเห็นในชุมชนของผมในหมู่บ้านผมเนี่ย
อืม
มีเทศบาลมีอบตมีอะไรต่างสามสิบกว่าปีมาเนี่ย
อืม อืม
ผมเห็นมีความแตกแยกในหมู่บ้านก็เยอะเลย เพราะอะไรครับ
ใช่
อืม
มันเริ่มมีกลุ่มของตัวหัวคะแนนของนายกคนนั้นนายกคนนี้นะในหมู่บ้านผมนี่มันเคยมีนายกเวียนกันอยู่สามคนก็มีอยู่สามกลุ่ม
ครับ เออ
<laughs>
โอ้
นะฮะ
โห
แล้วสามคนเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยนะก็อยู่
เออ
อืม
เออ
สามกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้ก็เชียร์คนนี้กลุ่มนี้ก็เชียร์คนนี้
โอ้
ไอ้หัวคะแนนหรือกองเชียร์บางทีก็ญาติกันเองเนี่ยแหละก็ไม่ถูกกันเพราะว่าการเมือง
เออ ครับอืมอืม
อ่า
แล้วแตกแยกยังไงครับผมเป็นเด็ก
ฮะ
นะฮะ
เออ
เวลามีงานบุญงานกุศลเวลาจะขุดสระน้ำในวัดในอะไรต่างๆเนี่ยนะชาวบ้านมีกำนันมีผู้ใหญ่นะ
ครับ อืมอืม
กำนันเรียกคนเดียวมากันทั้งหมู่บ้านเลย
อ่า
ครับ
นะฮะ
เออ
อ่าแต่พอมี
เออ
ยี่สิบปีที่ผ่านมาผมสังเกตนะผมเวลาผมกลับบ้านผมสังเกต
อืม อ่าฮะ
เวลาจะมีงานสาธารณประโยชน์
ครับ
หรือมีงานบุญแล้วแต่นะ
อืม
ถ้า นายกคนนี้เอามาแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้คู่แข่งที่เคยแพ้เลือกตั้งไม่มาช่วยนะ
อืม
ผมไม่รู้ที่อื่นเป็นไหมแต่ในชุมชนที่ผมเห็นมี
อะฮะ ครับ
ไม่ช่วย แล้วไม่ใช่ว่าตัวของนายกเลือดเดียนนายกไม่ช่วยนะ
เออ อืม
กลุ่มหัวคะแนนตัวเองหรือกลุ่มที่ฐานเสียงตัวเองก็ไม่มาช่วย
อืม เออเออบริวารของนายกก็ไม่มา
นะ อ่า
ครับ
ผมต้องบอกว่า
เออ
ไอ้ความแตกสังคมไทยมันแตกแยกจากการปกครองท้องถิ่นมานานแล้วมันไม่ใช่
อืม
โอ้
มันแตกตอนมีสีเหลืองสีแดงหรอก
โฮ อ๋อ
แตกกันมานานเพราะว่าการเมืองบางทีบางบางพื้นที่เนี่ยมันแรงมากมัน
ครับโอ้ อะฮะ
คือถ้าเชียร์ใครปั๊บเนี่ยนะ
เออ
ก็จะเชียร์หัวปักหัวปั๊ม
ครับ อืมอืม
ไม่สนว่าญาติพี่น้องจะเป็นญาติพี่น้องนะเชียร์คนละฝ่ายก็ต้อง
ครับ
ก็ทะเลาะกันเพราะการเมืองท้องถิ่นมีมานานไอ้ตรงนี้ผมคิดว่ามัน
เออ อะฮะ โอ้
มีมีหลายพื้นที่อันนี้
เออตรงนี้เป็น มันเป็นปัญหาที่ที่ต้องต้องแก้ไขเหมือนกันนะมันก่อให้เกิดความแตกร้าวในในชุมชนเนาะ
ครับมีครับมีมีผมไม่ทราบว่าคุณสุปังอาจจะมีข้อมูลคล้ายๆกันแต่ผมนี่อันนี้ผมจากชุมชนที่ผมเห็นมานะ
อะฮะ ครับ เออ ครับ เออ
นี่คือคือประสบการณ์ตรงที่เห็นมาซึ่ง
ครับ เออ
ผมคิดว่าเออ ตอนนี้มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจก็กลายเป็นหลายก๊กเมื่อก่อนผมจำได้สมัยผมเด็กกำนันคนเดียวเท่านั้นแหละ
อะฮะใช่ ใช่
คือถ้ากำนันคนนั้นเรียกศรัทธาได้นะ
อืม ครับ
ฮะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้มากันทั้งหมู่บ้านขุดสระน้ำกันพึบพับหนุ่ม
อะฮะ อืม
อ่า
สาวก็ช่วยกันอะไรต่างๆพวกนี้แต่พอมีอบตก็เริ่มมีการซื้อเสียง
อืม อืม
เริ่มมี อ่ากลุ่มมีอะไรต่างของตัวเอง
ครับ
อืมอะฮะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
ใช่
น่าน่าคิดผมว่ามหาวิทยาลัยที่สอนเรื่องรัฐศาสตร์การปกครองเนี่ย นะฮะ
อือฮึ
น่าทำวิจัยว่า
อืม
ตั้งแต่มีท้องถิ่นมาเนี่ย
อืม ครับ
ปัญหาสังคมที่เกิดในท้องถิ่นมีอะไรบ้าง
เออเออน่าสนใจ
จากการเมืองท้องถิ่น นะฮะอันนี้
ครับ อา
อันที่สองปัญหาหนึ่งที่เห็นอยู่เนี่ยคือว่า ผมว่าเรามีการปกครองท้องถิ่นการปกครองภูมิภาคมีส่วนกลางเนี่ย
อืม
ชั้นของมันเนี่ยเยอะผมคิดว่าอาจจะเป็นประเทศเดียวในโลกหรือเปล่าที่ว่ามีการปกครองส่วนภูมิภาค
อืม อืม
อืม
อะฮะเออ
ก็อย่าปัญหาอย่างที่เราพูดกันมาเนี่ยมันไปทับซ้อนกัน
ครับ อืมใช่
ท้องถิ่นมันก็เลยไม่เติบโตนะฮะ
ใช่เออ
และท้องถิ่นกับท้องถิ่นก็ทับซ้อนกัน
อืมมีท้องที่อีก
อ่า
มีท้องถิ่นและมีท้องที่อีก
อ่าแล้ว
โอ้โฮ
ผมถามว่า
เออ
เทศบาลเนี่ยมีพื้นที่ของตัวเองคือในเขตชุมชนที่เป็นตลาด
เออ ครับ
มีฐานะทางเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะฮะ
อือฮึ
นี่คือเทศบาล
อืม
ถ้าชุมชนนอกเทศบาลคือคือเป็นอบต
อืม อือฮึ
ผมตั้งข้อสงสัยว่าอบจนี่คือปกบริหารตรงไหน
อืมพื้นที่บริหารของอบจอยู่ตรงไหน
ใช่ มีไว้ทำไม
เออ เออ
มีสกก็มีแค่สกมีแต่ตัวบุคคลเป็นตัวแทนจากอำเภอแต่ว่าไม่ได้
อะฮะ อืม
อืม
มีพื้นที่
อืม
ในเชิงบริหาร
อา
นะฮะ
อะฮะเออ
แต่งบประมาณอบจเนี่ยปีนึงเป็นพันล้านในบางจังหวัด
ครับอืมอือฮึ
เออ
อืม
ผมคิดว่าน่า
อ่า
น่าทำวิจัยเหมือนกันว่ามันมีประโยชน์ไหมกับอบจ นะฮะ
ใช่เปิดประเด็นไว้ <laughs> ครับ
ครับ ผมคิดว่าทำไมครับอบตอบตมีเทศบาลนะฮะ
เออ เออ
จบแล้วอบจเพราะผมไม่เคยเห็นบทบาทของสจในท้องถิ่นเนี่ยทำอะไรนอกจากไปเป็นประธานในงานเหมือนกัน
เออฮะ เออ ครับ
เพราะว่าตัวเองไม่มีพื้นที่ไงฮะตัวเองไม่มีพื้นที่ในการจัดการ
เออ อ่าฮะ อืม
นะฮะ
อืม อืม
แต่มีพื้นที่ในการหาประโยชน์ได้คือไปประมูลงานต่างๆได้
ฮะ
เออ
นะฮะ เมื่อผมถึงถามว่าอบจเนี่ยมีไว้ทำไมสำหรับสังคมบ้านเรา
เออฮะ ครับอืม
เพราะในอย่างอย่างจังหวัดผมเนี่ยเทศบาลก็ก็มีหน้าที่เทศบาลอยู่แล้วนอกเทศบาลเนี่ยนะในเมืองเนี่ยนอกเทศบาล
อ่า ครับ
อบต
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วหลายพื้นที่เทศบาลแข็งมากกว่าอบจ
อืม อืม
อ่าผมคิดว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยต้องมานั่งเสวนาแล้วว่าจริงผมว่ามันต้องรื้อกันว่าทั้งงบประมาณที่เป็นรายจ่ายประจำ
อ่า เออมันต้องมาสังคายนา
นะฮะ
กลไกของขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่ามันควรจะมีอะไรและไม่ควรจะมีอะไรอะไรควรที่จะต้องยุบหายไปหรือควบรวม
อืม
ครับ
กันบ้าง
ครับ
อ่าฮะเออ
แล้วในพื้นที่ไหนเนี่ยนะ ที่ที่ที่ยังเล็กเกินไปไม่จำเป็นต้องมีว่ามันเป็นแค่สัญลักษณ์อะนะ
อ่าฮะ
บางแห่งเนี่ยผมคิดว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
ครับ อืมฮึอืมฮึ
นะเข้มแข็งมากกว่าองค์กรปกครองท้องถิ่น
อืม ครับอ่าฮะ
นะฮะ แล้วผู้นำแต่ละคนที่ผมเคยช่วงสองปีที่ผ่านมาหลังจากที่ผมไม่ทำสื่อเนี่ยผมไปสัมผัสเนี่ย
เออ อ่า
เก่งกว่าคนของรัฐเยอะมากผู้นำวิสาหกิจชุมชน
ครับ เออ เออฮะ
นะฮะเก่งกว่าคนของรัฐเยอะมาก
ครับ
บางพื้นที่ควรจะให้
อืม อืม
บทบาทของวิสาหกิจชุมชนในการนำท้องถิ่นชุมชน
ครับเออ
บางพื้นที่อาจจะให้ประชาภาคประชาทั้งภาคประชาชน
เออฮะ
นะประชาสังคมทำเนี่ยคือไม่จำเป็นเลยอันนี้ทุกทุกอย่างอยู่ถูกกำหนดด้วยมหาดไทยไงฮะมันถึงเป็นรูปแบบ
ครับ อืม เออ ครับ
นะผมคิดว่าบางพื้นที่อะไรที่ที่เขาแข็งอยู่แล้วเข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ย
นี่แหละ เออ อ่าฮะ
ก็ไม่เห็นจะมีซ้อนบางแห่งเนี่ยมันมีสามสี่องค์กรซ้อนกันในพื้นที่เดียวกันเนี่ย
ครับ อืม ใช่ใช่
อ่าแล้วบางพื้นที่เป็นของตระกูลเดียวทั้งหมดเลย อบตเทศบาลอบจอะไรต่างพวกนี้
<laughs>
นะฮะ
ใช่ เออ
อย่างคราวที่แล้วผมเคยพูดอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องเขตเลือกตั้งวันวันแมนวันโหวตเนี่ย
นี่
อืม
ครับ
นะผมเคยชื่นชอบมากว่าโอ้โหเป็นระบบประชาธิปไตยที่ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากัน
อืม อืม
ณวันนี้เราก็ยังเป็นแบบนี้ผมจำได้สมัยปีหนึ่งเก้าผมอยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยผมเคยเขียนบทความลงสยามรัฐเรื่องนี้ว่า
ครับ อืม
one man one vote เนี่ยคือระบอบประชาธิปไตยซึ่งมันก็โอเคก็จริงแต่ปัญหาคืออะไรไหมครับ
อืม ครับ อืม อืม
ไอ้ระบบ one man one vote ก็ไปทับพื้นที่ท้องถิ่นอีกเหมือนกัน
เออ เออ
สสทุกวันนี้พื้นที่ไม่ได้ใหญ่กว่าสจเท่าไหร่เลย
อืม
นะไปทับซ้อนกัน
อืม
สจไม่มีสจมันไม่มีพื้นที่ในการทำงานอยู่แล้ว
ครับ อ่า
ยังมีพื้นที่ของสสไปทับอีก
ครับ
นะเสร็จแล้วเนี่ยฮะ
อืม
พอสจคนนั้นมาลงเลือกเลือกตั้งสสในที่
อ่าฮะ
ไม่ต้องหาเสียงเพราะพื้นที่เท่าเก่าอยู่แล้ว
อ่า
เอาสจเอาน้องชายเป็นสจแทนเพื่อตึงพื้นที่ไว้
อ่าอ่า ครับ
นะ
เออฮะ
สส เราถึงมีนักการเมืองที่มีวิสัยทัศน์แบบท้องถิ่น
เออ
แต่มา action ระดับประเทศไงฮะ
เออ ครับเออ
เราเคยดูนักการเมืองรุ่นเก่าๆไหมฮะขลังไหมรุ่นสมัยคุณชวน
ขลัง
ต่างๆรุ่น
ใช่ใช่
สมัยก่อนคุณทองดีอิสระชีวินโอ้โหผมชอบมากนะฮะรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาขลังเพราะว่าเขา
ใช่ อืมอืม อืม
เขาพื้นที่เขากว้าง
ครับ
นะกว่าจะได้เป็นสสมันขาดขาดการกลั่นกรอง
อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยฮะสสรุ่นใหม่มาจากบางคนมาจากนายกเทศมนตรี
อืม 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 ครับ
บางคนมาจากสจคือวิธีคิดวิสัยทัศน์จะเป็นแบบท้องถิ่นอ่ะ
อืม อ่า
ดูการพูดก็รู้มึงมาพาโวยพูดในสภาเลยครับ
ใช่ อืมอืม
ดูพฤติกรรมในสภาสิครับ
ครับ
แต่สสสมัยก่อนเนี่ยสามคนเขตละสามคนเนี่ย
เออ อืม
คนเป็นครูจะเป็นสสต้องเป็นครูประเภทโอ้โหย้ายกัน
อืม อืม
ลูกศิษย์ลูกหาเต็มพื้นที่ถึงได้มา
อืม
เวลาพูดจาอะไรรู้สึกมีภูมิความรู้
อ่าฮะ ครับ
เป็นนักกฎหมายก็เป็นนักกฎหมายที่อย่างน้อยสุดก็เป็นนักกฎหมายที่ทำงานหนักพอสมควรได้รับการยอมรับ
อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราเห็นไหมครับว่าสสส่วนใหญ่นักการเมืองระดับชาติส่วนใหญ่มาจากผู้นำท้องถิ่น
ครับ อืม อืม อ่าอ่าฮะ
นะงูเห่าหลายตัวเลยมาจากท้องถิ่นทั้งนั้นแหละ เพราะเขาชินกับวิสัยทัศน์แบบคิดแบบท้องถิ่นแบบแบบนักเลงไง
เออ อืม ครับ
นะไม่ได้คิดถึงองค์รวม
เออ ครับ
ระดับชาติอันนี้ผมคิดว่า
อืม
มันสังคายนาใหม่ไหม
อืมใช่
ทั้งในเชิงของระดับชั้นปกครองส่วนกลางกับส่วนท้องถิ่นเนี่ย ต้องส่วนส่วนกลางต้องมีไหม
ใช่ เออฮะ
ส่วนท้องถิ่นกับระดับชาติเนี่ย
อืม
มันทับซ้อนกันยังไงจะแก้ปัญหายังไง
อืม ครับใช่
ครับทั้งงบประมาณที่เราสูญเสียไปโอ้โห
ใช่ อืม
มหาศาลมากถ้าเอาทุกส่วนนะ
ใช่
ภาษีประชาชนจ่ายไปกับคนกลุ่มนี้เนี่ยฮะ
อือฮะ
แถมมีสวแล้วเราเรามีสวอีกนะนอกจากสส
เออ
แถมสำคัญเนี่ยขอขอโทษพรรคพวกหลายคน
ครับ อืม
สวทุกวันนี้ทำหน้าที่เดียวกับสสเลยพรรคฝ่ายรัฐบาลเลย
อืม
มันก็เลยยิ่งทับซ้อนกันใหญ่
<laughs> ครับ
นะฮะ
เออเออ
ดูโหวตล่าสุดสิครับ
เออ
โหวตล่าสุดสิครับว่าเอ้ยพรรครัฐบาลเอาไงสวเอาตามอย่างเงี้ย
เออฮะ ครับ
นี่ครับคือทุกอย่างมันทับซ้อนกันไม่รู้กี่ชั้นแล้วไอ้การปกครองการเมืองบ้านเราเนี่ย
อืม อืมอืม อ่า ฮะ
ผมคิดว่า
เออ
มันควรจะสังคายนาสักทีหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับก็ก็ฝากคุณสุปันไปขยายความต่อแล้วกันว่า
ไหนว่า
นะฮะ
เออเรามีคณะกรรมการปฏิรูปประเทศอยู่อะไม่รู้ทำอะไรไปนะฮะ
จะสังคายนายังไง เออ
เออมีต้องสิบสามคณะสิ่งที่พี่ทวีพูดเนี่ยมันก็คือภารกิจหนึ่งของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านด้านการเมืองนะเออ
เขา
อืม
เขาไว้ประชุม
นี่ถ้าเกิดปฏิรูป <laughs> ใช่ไหมพี่ทวี
เขาไว้ประชุมกันเอาไว้ประชุมกันเพื่อ review paper
อืม
เออ
ให้มันเป็นให้มันเป็น เอกสาร
ครับอืม
แค่นั้นแหละจบ
เออเอาไว้นำเสนอ
เอ่อ พูดถึงนะการการปฏิรูปประเทศเนี่ยครับผมไม่ทราบว่า
นะฮะ ครับ
คือคือคือ
สิบสามคณะนะ
เออมีไว้ทำไมเพราะว่าอย่างคณะพลังงานอย่างคณะพลังงานเนี่ยนะผมคุยกับนักการคนหนึ่งอ่ะ
ครับ มีไว้ทำไม เออ
เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาส่ง
เออ
paper ไปหมดแล้วพลังงานอ่ะ
เออ ครับ
อืม
แต่ก็ยังต้องเป็นคณะกรรมการอยู่
อืม เออ
ไม่ได้ทำอะไรแล้วเพราะว่า
เออ
paper ส่งไปหมดแล้ว
เออเกิดแล้วไม่มีวันตาย
การเมืองนี่ นะฮะ
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดเลยไงนะฮะ
การเมืองนี่ การเมืองจำได้ว่าอาจารย์อเนกนะที่พวกเรานับถือกันเนี่ย
อืม นะฮะฮะ
ท่าน เคยเป็นแล้วก็มาลงเล่นการเมืองก็ทั้งคณะก็เปลี่ยนไปหมดยังตั้งคณะใหม่มาอีกนะ
อืม ครับ <laughs> ใช่ใช่
เออ
ใช่ เออฮะ
ซึ่งซึ่งซึ่งเนี่ยผมคิดว่าบ้านเราโดยเฉพาะผมว่ารัฐบาลตั้งแต่คอสอชอมาตรงนี้เนี่ยคณะต่างๆเยอะมาก
อืม
ภาษีไม่รู้เท่าไหร่ที่เราจ่ายไปกับตรงนี้
อืม เออ
อืม
นะฮะ
ครับ
แม้แต่ถามจริงอะพวกเราเองไปทำอะไรกันบ้างตอนนี้
ใช่ใช่
ครับ
นะครับ
เออฮะ ครับนี่ถ้าสังคายนาอย่างที่พี่ทวีบอกนี่นะซื้อ iPhone แจกคนไทยได้ทั้งประเทศนะไม่ได้เฉพาะที่ที่ทำเนียบนะ
อืม
<laughs>
<laughs> แจกคนไทยได้ทั้งประเทศ
พูดพูดถึง iPhone ครับ ชาวนาบ้านผมเขาบอกว่าชาวนาบ้านผมบอกว่าเอาไอ้ค่า
<laughs> ของขึ้น
iPhone มา จ่ายราคาข้าวเขาดีกว่า
อืม
อ๋อโอ้โอ้โอ้
<laughs>
เข้าท่าเข้าท่า